กินหลายสิบเลยครับ
อืมช่วงช่วงคั่วเราก็พอแล้วก็ได้
บอกพ่อมันมามื้อแลงน่ะ ให้มันเอาผัวมันมานำเด้อบักไล่เต็มโตน่ะ
เชฟวุฒิเราก็ทำการคั่วตัวถังครับ ต้มตัวถังครับ เนื้อมันเราสิก้อยครับ มดแดงพร้อมครับวันนี้ สั่งจองจากทั้งวงจรปิดครับ เต็มเอเรียครับพี่น้อง ปลานิลเกษตรกรครับ เราติดตามกันต่อไปครับ
พรีเซนเตอร์ สร้างไฟ
ต้มตัวถังครับ มันติดเปื่อยผลเนาะครับเนาะ โอเคครับโอเคครับ
มันสิบ่แซ่บ แต่มันเปื่อยหลาย
เชฟกล้องเขาครับ ทางนี้เขาก็เตรียมเครื่องครับ
มือซอยหอมอยู่แล้ว
เชฟทวนเขาซอยหอม
มักหอมอย่างเดียว
ซ้อมหอยครับ
ซ้ำหอยซ้ำหอยนี่ซอยพริกยื่น นี่ซอยหอย
ในชุด ท่านสปอร์ตครับนุ่มสปอร์ตครับ ไนกี้ครับวันนี้นุ่มสปอร์ตครับ
เดินพระเลทได้เหมือนกัน
โอ้ยบ่ได้ไปเล่นลูกเด็กเบิ่ง อันหัวแม่งกีซอด
เมื่อกี้ลีเดอร์
ลมแรงลมใจครับพี่น้อง
โรงเรียนไทยรัฐมีวันเนี่ย
เออนี่โว้ยพญานี่ต้นน้อยๆอย่างนี้
นี่ซ้ำตรงนี้
คนเลย
มือนิ่ม หัวตะปักสบายเลยมือซอย
เพิ่นให้บ่ล่ะลูกพี่
ผมว่ามันเป็นตอนนะพวดถ้าบ่สุกมันบ่บ่ค่อยแตกออก
เออ อืม แม่นอยู่เอาตอนน้อยๆแล้วเฮายามน้ำเฮาน้ำร้อน ลวกเฮาคนเลยเนาะ พอดีพอดี ป้าบักพริกครับ
สด
พริกปลูกเองครับพี่น้อง
ใส่ต้ม ต้มยำปลา
ว่าเจียวล้อแม็กเปลี่ยนล้อ
ต้มส้มปลา
เอสีมันจะว่าเจียวอะไรก็
ใส่ครับขมๆแจ่วครับ
โอ้ยเอามานี่เอามานี่
หมกครับพี่น้อง
พ่นค่ารถรถ
เนี่ยครับ
ถือว่าพี่
เอาละครับเมาหมดแดงก้อยปลาครับแบบนี้นี่ สูงไหมเทจังไง เอาเลย
เอามาใกล้ๆเนี่ย
ฮึบอู้นั่นแหละพอแล้วพอแล้ว
หลายคน
อู้บักหลายเลย บักหลายเลยครับแบบนี้นี่ เอาคนก็สิตำ รถก็สิตำตายเพราะรถแบบนี้นี่ แม่ ไก่พอครับแบบนี้นี่
ห้อยเลยเนาะ
พอแล้วกล้องเอารถมา อันเนี้ยกินครับ
เราก็ปั้นครับ ปั้นน้ำนัวครับพี่น้อง
ปั่นเอาน้ำท่วมหม้อครับ
อืม
บ่ให้มันเละบ่ให้เนื้อมันเละครับให้เนื้อมันเสียน
โอ้ยโปรเจกต์ตั้งงานใหม่บ่พอทุน
สูตรบ้านๆครับพี่น้องสูตรบ้านๆครับ
ตัดต้นไม้ตั้งงานใหม่
น้ำมันนี่ก็เป็นตอนเด้ครับบินปั้นออกแล้วก็เป็นได้เป็นซ้อนเป็นสองซ้อนเด้ครับ มือ
หน่อยว่าหน่อยหน่อยครับหมูหมดแดงซ้ายห้างเดียวครับพี่บอย
มดแดงไหม มดแดงอืมพอใจสายใจเลยพอดี
ห้างเดียวเบิ่มปาดรถแล้วไม่สิว่าขี่ไรดากวะว่ามา
อืมอืม อืม นี่นี่ละมันก็บ่หลายบ่น้อยล่ะส่ำนี้พอดีห่วย
ผมว่าหลายครับขนาดผมปล่อยมันไต่ออกกับบักหลายเลย
อืม เออ เอาแต่หมูมันเหี่ยวใส่นี่น่ะมันพอดี ส้มแล้วมันทั้งลายาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
มื้อเช้าจะว่ากันเด้อขี่ไรดากผู้ใดก็ได้
ครับผม